จะมาเล่นกันเลย เดี๋ยวรอพลอยก่อนแล้วกัน ให้พี่เข้าเลยไหมพลอย
รอก่อนนี้หนูยังไม่ได้เข้าเลย มันไม่เข้าดูแบบนี้
ใช่ไหม
วันนี้เราจะไปเล่นแบบอะไรอ่ะพี่แคน
แบบ SCP ไหมล่ะ
เออเล่นแบบ SCP นั่นแหละ อยากสร้างบ้าน ตอนนั้นที่หนูเล่นอ่ะเขาบอกว่าแมป SCP อ่ะอัปเดตด้วยนะ Roblox หนูจะเข้าได้ไม่รู้ เข้าปะเนี่ยเข้าได้ไหม
เข้าได้ เชื่อดิ
เขาติดป้า ถ้าสมัครใหม่ก็ไม่เป็นไร สมัครได้แต่พี่ก็ต้องขอหนูใหม่ เดี๋ยวนะ ไปเล่นฝั่งนู้น
นี่ เข้าแล้ว
เออเข้าแล้ว
นั่นเข้าตามมาเลย ชิบหาย
แล้วฉันยังไม่ได้เอามา เอาพี่เคนดิ ยังไม่มี
พี่ปิดไฟก่อนแล้วกัน
เอาพี่เคนหนูไม่มีพี่อะ
จังหวะนี้ ฮะเอาจริงดิ แถมมันเป็นเหี้ย เดี๋ยวออกก่อนแล้วกันไปให้พลอยชวนมา พลอยชวนมา ชื่อพี่เดี๋ยวพี่ชวนพลอยแล้วกันชื่อพลอยว่าอะไร
K O Y
<laughs>
K O Y ก่อน
P อะไร
ก็จะมันค้าง เดี๋ยวบอกทุกคนรอแป๊บนึง
ทุกคนรอไป หนึ่งนะ ตัวอะไรบ้าง
1 2 1 2 1 2
ไม่1 2 1 2โอ้
ว้าว
ตัวไหนตัวไหน
1 2 1 2 6 6
1 2 1 2 6
6 6
ก็เจออยู่คนเดียวหน้าปกตั้งเบเริ่มเทิม
ใครที่อยากแบบเล่นด้วยก็สามารถขอได้ใช่ไหมแต่ไม่รู้เราจะมีเวลาไปเล่นด้วยไหม
เพื่อนพี่มี18คน
โอ้โหหนูหนึ่งคนเองมีแค่ตัวเอ
โคตรเยอะ ฮะ 2
ตัวเอ
2
สองจริงๆนี่เราก็ได้เจอกับพี่แคนแล้วเดี๋ยวพี่แคนเข้าเลยเดี๋ยวเข้าตาม
แอลมันลั่นเสียงดัง
ออกอะไร
ดันปัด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  ปัดเดือเอาปัดเดือปัดเดือ นับปัดเดือ อื้อปะ อื้อปะเข้าร่วม
เข้าร่วม โอเค เดี๋ยวเราไปเลย
เราต้องรอประมาณหลายนาทีอยู่นะ เรานั่งชิวอยู่ริมหาดทราย นั่งชิวและจากไปโอ้จึงยังอยู่กับ เอ้าทำไมของเราเป็นแบบนี้ อะไรขึ้นมาก็ไม่รู้
พี่แคนอยากเชื่อมเน็ตกับหนูไหม นี่หนูรู้แล้ววิธีเชื่อมเน็ตอันนี้
เน็ตอะไร ฮะ
ไม่ใช่ รหัสอะไรหนูรู้แล้ว
บัตรของใคร
เน็ตอันนี้
ใช่อันนี้ปะ
ไม่ใช่ของ
<laughs> พี่เหลี่ยมจัดพี่สแกนตั้งนานแล้วพลอยพี่ต้องออกเข้าใหม่อ่ะ ว่าของพี่มันค้างมันขึ้นเป็นอะไรสักอย่าง พี่ก็เข้าไปแล้ว
จังหวะนี้เราก็เข้ามาแล้วนะจ๊ะทุกคน แต่มันยังค้างอยู่นะจ๊ะ
เข้าไปแล้ว ออกไปค้างมาก ตอนนี้เป็นเวลา59 นาทีนะของพลอย นั่งชิวอยู่เรียมหาด นั่งชิวแล้วจากไปจริงยังไม่อยู่กับเธอ พี่มีเพื่อน19 คนอีกนิดเดี๋ยวก็20แล้ว พี่จะเอาให้ถึง20แล้วพี่ก็พอ แต่ถ้ามีใครขอมาก็ได้ บางทีพี่อาจจะมีพลอยเป็น20 ล้านคนเลย
ใช่
เพราะว่าบางทีเราอาจจะ แบบต้องเปลี่ยนรหัสไหม พลอยเชื่อพี่ปะล่ะว่าเวลาเราใส่รหัสเราต้อง เอาตัวอันนู้นมาเขียนให้จำรหัสได้อีเหี้ยกูเกิดมาตรงไฟเลยเหรอ
ตอนนี้ ดีมาก ดีแบบโคตรๆดีโคตรๆ
พี่เกิดมาตรงไฟ
พี่คันดีโคตรๆเลยเนาะขยับเกือบไม่ได้เลย หนูก็เกิดมาตรงไฟขยับหัวขยับหางไม่ได้
อ้าวพ่ออยู่ไหนวะ
กดอะไรไม่ได้ค่ะ
พี่
หนูไม่ใช่จะออกนะพี่คันหนูจะ reset ตัว หนูแบบขยับอะไรไม่ได้ กลางวันสิ
มันให้เลือกได้ด้วยเหรอ
โอ้ยพี่แคนตามหาหนูนะ
ตามหาอะไรล่ะ พี่ ยังไม่ไปถึงไหนไฟล้อมพี่อยู่ ตอนนี้พี่ทำอะไรไม่ได้
หนูก็กดอันนี้ไม่ได้
พี่ได้แต่เดินกับกระโดดเช้าเร็วเช้าเร็วเช้าเร็ว
พี่แคนช่วยหนู กดนะช่วยหนูกดนะ
ค้างพอต้อง อะไรเอาไม่ค้างนี่ ไม่เกิดไม่ได้
หน้าคุณลุง
เอ้าทำไมของพ่อมีอันนี้ ทำไมของพี่ไม่มีวะ
เปิดใหม่เข้าใหม่จ้า
มันกำลัง
อ๋อพี่คันลืมไปแล้วว่าอัดคลิปอยู่
เพิ่มอยู่ ฮะ
พี่ไม่ได้ถ่ายคลิปหรอ อ๋อ พี่แคนไปสร้างบ้านรอเลย
ก็เนี่ย 6 นาที10 เดี๋ยว เนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยพอจะให้พี่ไปสร้างบ้านยังไงพลอยอะวุกกู้
วุกโก้เข้าได้ตั้งนานแล้ว วุกโก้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 
ไหนเขาบอกว่า ไม่มีจุดที่สุดทุกคนดูมันโกหกเรานะเนี่ยกำแพงเนี่ยเดินไปต่อไม่ได้แล้วเนี่ย เขาบอกไม่มีจุดสิ้นสุดที่จริงมันมีจุดที่สุดแต่เขาแค่เดินไปไม่ถึง เหมือนเรา คุยปีนกำแพงเหรอ เลยครับผมคุยโจรปีนกำแพงนะครับ
โอ้พี่แค
อะไร อะไรอ๋อหมวยเช้า ตกใจหมด
ดูดิความค้างอะ ไปหาหนูให้เจอก่อนเถอะ
ไปก็ฮุกกู้ก่อนเด้อ
วุกกู้ก่อนเถอะพี่แคนวุกกู้
<laughs>
ทำอะไรไม่ได้ค่ะกระโดดไม่ได้ค่ะ
พี่เดินได้แค่เนี้ย
กดอะไรได้ค่ะ
จะเดินเดินเดินพี่ก็ลอง
พี่แอนช่วยหนูกดไอ้กากบาท เดินก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ reset ค่ะจบ ใส่น้ำเพื่ออะไรวะ
ทุกคนก็ดูกันเอาเองว่ามันค้างขนาดไหนทำไมเราทำอะไรไม่ได้เลย
กว่าจะขึ้นนะเนี่ยพี่แคน
ไปหาที่นอนสีฟ้าดีกว่า เฮ้ยที่นอนสีฟ้ามีอันนี้อยาก
เฮ้ย 17 วัน
หา ทำไมพี่ยังไม่ได้สักวันเลย
หนูก็ยังไม่ขึ้นนาฬิกาเลย ต่างคนต่างมีปัญหาในโทรศัพท์
59
หนูต้องเดินหน้าแบบนี้ไปตลอดค่ะ6 นาทีในขณะที่คืนสุดท้าย5 นาที คือวัน สุดท้าย6 นาที ในอาทีในขณะ
เล่นต่อ
ที่คือสุดท้ายที่มันเป็น
ไม่มันเกิดอะไรขึ้น หมอกควันเหรอ ออกเข้าใหม่ได้ไหมอะ ฮะ
โอ้ทุกคนเราเปลี่ยนแมปกันป่ะ
นั่นดิ
เปลี่ยนแมปกันเถอะพี่แคนเปลี่ยนไปแมป
นักเชื่อจากว่า
เปลี่ยนไปเล่นเกมอื่น เปลี่ยนมาเล่น โอ้ยถ้าจะค้างขนาดนี้ไม่ต้องค้างค่ะ
เราก็แค่ หาแบบอื่นก็ได้
เข้าไป
หาแบบดีๆหน่อย
เดี๋ยวเราจะพากันไปเล่นเกม Avatar World
อวตารเบอร์ โอ้
แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะคะทุกคน
ย
แต่ตอนเนี้ยให้เล่นเกม Roblox ให้ได้ก่อนเถอะ แมปที่แบบมันง่ายแบบกระโดดแบบกระโดด
นั่งอยู่มันจับไป นี่ครับ
ก็ขอ
ปุ๊บโอ้ย เจ็บนิ้วเลยครับทุกคน
หมุน
ริวริวริว
ที่จริงถ้าอยากให้หนีถึงนู่น
ซิดดาว ซิดดาว ซิดดาวทุกคนรอเข้ามาแล้วก็รอพอก่อน
อ้าวใครจะเล่นแบบวาดรูปอ่ะ
ฮะ
ก็เมื่อกี้มันเข้าแบบวาดรูป
เฮ้ย เมื่อกี้หน้าพี่ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าเมื่อกี้หน้าผมอะไปอยู่ตรงเสื้อ ทุกคนเห็นใช่ไหมครึ่งหนึ่งเลย หน้าไปอยู่ตรงเสื้อครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวไปเล่นแมปแรกก่อนแมปแรกก่อนแมปแรก
แบบนี้สีฟ้าแบบแรก
รอยืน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 
เป็นแมวมันคือแมว แล้วแมปยากขึ้นแมปยากที่สุดคือเป็ดเหรอไม่เชื่อ
เป็ดเหรอ ทุกคน
โอ้ไม่ใช่แมปยากสุดคือม้าโพนี่
ทุกคนเห็นเราไหม เห็นเราไหม
นี่ไงพลอย แมปยากสุดคือม้าโพนี่พลอยตรงนู้น
เข้าแล้ว
เอาเข้าไปแล้ว
ทุกคนมันอาจจะแบบดูยากนะเดี๋ยวเรายืนรอพี่แคนก่อนพี่แคน
แมปยาก ทำไมมันไม่เข้าอ่ะ โอเค
พี่แคนเห็นเราไหมนี่เราผมสีส้มนี่กระโดดอยู่นะเรากระโดดอยู่นี่คือเรากระโดดอยู่
โอ้ยมึงพูดมากหรอ ไปกัน
โอ๊ย ค้าง
เฮ้ย ทำไมยากจังอ่ะเฮ้ยหรือมันต้องใช้เทคนิคการกระโดดขึ้นนี่
อุ้ย
นี่อย่ามาเอื้อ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 
เอาทุกคนรอด้วยแต่ไอผมสีส้มนี้ไม่ใช่เรานะคะ
เนี่ยไอ ลงท้ายด้วย3ไม่ใช่ ลงท้ายด้วย3หน้ามันไม่ได้ ผมสี
อ้าว พี่แคนหนูหมุนโคตรยากอ่ะ
ของพี่กระโดดขึ้นได้แต่สีชมพ
มันไม่ถูนัดเนี่ย
นี่กระโดดขึ้นได้แล้ว
โอ้ยเนาะด่านแรกเราก็จะพังทลายเลยไม่ได้นะ ปีนี้ขึ้น
ฮะ พลอยบ้าหรือเปล่า
ถ้าวันนี้ให้ปีนแล้วนะ
นี่ อืมอืม
ให้หนูเอาขึ้นไอ้สีชมพูให้ได้ก่อนเถอะมันค้าง
อืม พลอยเอาอย่างนี้แล้วขี้โกงพลอยขึ้นมาบนหัวพี่พลอยกระโดดไปไปไปแล้วกระโดดขึ้นมาบนหัวพี่แล้วก็ไปอ่ะมันทะลุเหรอตัวมันทะลุเหรอ ยังไงไม่ทะลุหรือทะลุอ๋อ
ฮารุ
มัน
พี่เคยไปเล่นแบบอื่นกันเถอะไม่ใช่แบบอื่นนะไปเล่นด่านอื่นกันเถอะ
การขี้โกง
reset กัน
นี่ขึ้นมาได้นี่พลอยเริ่มขึ้นมาเถอะ เลี้ยวตา
อ่ะ
ขึ้นมามัน ให้เล่นให้ไหมล่ะง่ายจะตาย
ไป ทุกคนเราทำไม่ได้นะเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว พี่คันเอามือ ทุกคนเราทำไม่ได้อ่ะรอ เดี๋ยวไปดูตัวเองก่อน อ้าวไม่เห็นนะ มันยากจริงใช่ไหมพี่คัน
ยากจริงอันนี้ของแท้ มันจะโม้
โคตรของโคตรยากทำไมเพื่อนเขาขึ้นมาง่ายๆอ่ะรอดู พี่แคนหนูไม่ทำพี่แคนตกแน่ หนูจะดูอยู่ตรงนี้
คือมันหมุนกล้องยากมาก
รีบ โคตรยากอ่ะ
ฮะ พี่คิดอะไรดีๆออกปีนตรงนั้นได้ไหมวะไม่ได้ดิมันขึ้นไปไม่
อ่ะพี่แคนก็ต้องถนัดนะถ้าพี่แคนแขน รอ ดู
เนี่ยมันกระโดดไม่ได้ของพลอยมันกระโดดไม่ได้เอาจริง เนี่ยทำไมอันนี้กระโดดได้ ทำไมเมื่อกี้มันไม่ให้กระโดด
ก็มันติดไอ้สีฟ้า
น่ะเห็นไหม เนี่ยมันไม่ให้พี่กระโดดเมื่อกี้
หรือว่าไปถ้าไม่ได้จริงๆอ่ะไปเล่นแบบอื่นก็ดี
ก็มันกระโดดไม่ได้ เนี่ยดูเนี่ยพอเรากดตรงนี้มันได้
นั่นแหละ หนูคงเล่นแบบนั้นอ่ะมันไม่ได้ไง
นี่ นี่ นี่
ทุกคนเสียมารยาทไหมอ่ะที่เราให้พี่เขาเล่นด้วยอ่ะอุ้ยเล่นให้อ่ะโอ๊ยโอ๊ยโทรศัพท์ก็ตก
เอ้ยนิดเดียวเอง
นิดเดียว
ปั๊บกดโอ้ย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 กว่ามันจะขึ้นได้มันต้องยากมากเลยนะ
ทุกคนเห็นตัวพี่แคนไหมเนี่ย ซูมเข้าใกล้ๆเดี๋ยวเราจะเล่นแบบนี้
ทำไมมันกระโดดแล้วมันไม่ไปอ่ะพลอย ไม่หมายถึงไอ้สีฟ้า
มันติดไอ้สีฟ้า
หมายถึงไอ้สีฟ้ากระโดดจากอันสีชมพูแล้วมันไม่ไปไอ้สีฟ้า มันกระโดดไปไม่ได้ของพอมันค้างหรือเปล่าน่ะเห็นไหม
ถ้าหนูว่าถ้ามันไม่ได้จริงๆของเราก็คงต้องไปเล่นแบบ
ไม่พี่จะเล่นแบบ เข้ามาแล้ว หรือพอจะไปเล่นแบบอื่นรอ
ไม่เอา มันจะเป็นความพยายามพอต่อ
ก็ต้องพยายาม
หนูถ้าค้างขนาดเนี้ย ถ้าอีกรอบหนึ่งนี่ไม่ได้โอ้ยมันจะหันยากไปถึงนั้น
พี่จะกระโดดขนมหวานขึ้นไป ไม่ได้ กระโดดลงมา ของเรามันค้าง ค้าง ทุกคนก็จะดู